สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคน เมื่อนี้ก็ได้เวลาลาวประตูชัยออกอากาศแล้วพี่น้อง ถึงเวลาของเขาแล้วเนาะ มาเบิ่งธงให้ปลายหน้าไปก่อนพี่น้องโอ้บานนี้งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเขา ข้าวเดียวไหม สีพ้นคันแท้ล่ะ คุณเดี๋ยวปึ๊ดเลยผู้ว่าท่านลง ท่านลงมือก็มี ผู้หัวตะไทยหุดจุก็มีเลยพี่น้องผู้สีดำ ผู้วานนี่ยาวแล้วสมคันแท้แล้ว ผู้รอดดำนี่ มันจะตกกาว่าท่านในพ่อสีดำพี่น้องนี่อยู่ข้างๆนี่ นี่ ลูกหลาน ขึ้นมา ขึ้นมาสูงๆนี่เขาสีดำเอาเขาว่า เขาเจ้าสีดำเอาเขา เลย ตกกาแล้วล่ะ ไถเห็นไถหุดหน้าอยู่ งามไว้เนาะพี่น้องเนาะเขาน้ำซ้ำปลาอุดมสมบูรณ์เด้อปีนี้เด้อพี่น้อง น้ำทั้ง บ่ท่วมไปในดอกสร้างเมียงอุดรดีอยู่ สมบูรณ์ดีอยู่ปีนี้ก็ได้พี่น้องเมืองอุดร ว่าท่านได้ยินข่าวว่าท่วม ทั้งใดตำบลใดอำเภอใดมีแต่ทั้งจังหวัดอื่นได้ยินข่าวอยู่ ฝนไปแห้งคักอยู่ทั้งอื่นแต่อยู่นี่ก็แห้งคือกันแต่หังบ่ถึงกับท่วม พอได้ฉีได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้องพุ่น เขางามเขียวปือไทยให้พี่น้องเบิ่ง ตรงไห้ตรงหน้างามๆแต่ก่อนเห็นตะแดงเคียงคืงเอาขี้ดินน้ำบานนี่เปลี่ยนสภาพแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวเดียวเดือนเดียว เป็นสภาพเขียวเลยบานนี้ อีกสามอีกสองเดือนสามเดือนกับมันเลี้ยงแล้วพี่น้องได้เห็นรถเกี่ยวแลนหุ่มๆแล้ว เอาพี่น้องบานนี้ก็ ไปเบิ้ง ลาวประตูชัยต่อเลยเนาะพี่น้องบ่บ่หลายใหญ่ห่าง มาพี่น้องบัดนี้มาเบิ้ง ลาวประตูชัยต่อเนาะพี่น้อง ของวันที่สามสิบเอ็ดมื้อเช้านี่ ได้สองลูดอยู่พี่น้อง ชุดลาวประตูชัยเขาสองลูดเด้อพี่น้องเด้อ เขาอยู่สันติภาพกับ ประชาชนนั่นแหละพี่น้อง ของประชาชนลาวกับสันติภาพ แล้วก็ นี่เคอี วี ไอ พี ก็มาได้สองลูดพี่น้อง นี่เคอีเสาบ่มาเมื่อเช้านี่ นี่เคอีเสานี่เคอีอันนี้บ่ค่อยมาเต็มทีปานใดพี่น้องมามาหยุดๆเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยัง นี่เคอี วี ไอ พี นี่มาตลอดนี่เคอีเสานี่มือมามือบ่มา แล้วแต่ อารมณ์ของเพิ่นจังได๋ก็บ่จักเนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ่ง ลาวประตูชัยวันที่สามสิบเอ็ดมื้อเช้านี่ก่อนพี่น้อง มีหยังแหน่แตกอยู่ไสแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ชุดลาวประตูชัยวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลุดไปลาวประตูชัย มาลาวสันติภาพเด่นหาร่องแปด เข้าแปดแต่พี่น้อง ได้เจ็ดแปด มาเล่ามาประชาชนลาว เด่น สามร่องสี่เข่าสามละลดพี่น้อง ในสามเจ็ด หลุด มาลาวเอกตา หลุดไป แล้วก็มา นิเคอี วี ไอ พี เด่นหนึ่งร่องศูนย์เขาทั้งหนึ่งทั้งศูนย์แล้วเขาทั้งสองตัวคูวิ่งคูวิ่งพี่น้องเนาะ ก็มาเขาหลุดสองศูนย์หนึ่งเก้าพี่น้อง นี่เคอีได้สอง มาสองมา ไอ นี่เคอีเสาบ่มาพี่น้องว่าทายถอดมือเสาเอาไปไปเบิ้ง ของวันที่หนึ่งเลยเนาะพี่น้องต้นเดือนเลย เริ่มวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดพี่น้องมืออื่นเสาพี่น้องสิเป็นตัวใด เดี๋ยวเล่าประตูใจ นี่เคอีเนาะพี่น้องเนาะ เล่าประตูใจวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ ห้าหก ห้าหนึ่ง วิ่ง ห้าหนึ่งวิ่ง วิ่งหาหนึ่ง กลมหาหนึ่ง ร่องหาหก คู่วิ่งเด่นห้ารองหนึ่ง ดาวสันติภาพ สันติภาพจับคู่ สองสาม ห้าสี่ แปดสาม วิ่ง ห้าสี่ วิ่งห้าสี่ กลมห้าสี่ ล่องสองสาม ล่องแปดสาม คู่วิ่งเด่นสี่ล่องห้า ประชาชนลาว ประชาชน ลาว จับคู่ สี่ห้า สี่ห้า ห้าสาม ห้าหก วิ่ง ห้าสาม ห้าสามวิ่ง กลมห้าสาม ล่องสี่ห้าล่องห้าหก คู่วิ่งเด่นห้าล่องสาม ลาวเอ็กต้า เอ็กตา เอ็กตาจับคู่ หนึ่งสี่ สามสี่ เก้าแปด วิ่ง สามสี่ วิ่งสามสี่ คมสามสี่ ล่องหนึ่งสี่ ล่องเก้าแปด คู่วิ่งเด่นสี่ล่องสาม นิเคอิ วี ไอ พี จับคู่ นิเคอิเสาบ่มาพี่น้องเว้ย จับคู่ ห้าหก ห้าหกห้าหนึ่ง ศูนย์ห้า วิ่ง ห้าหก มาส้นกันเลย มันเลยลงไปแล้วนะพี่น้องเนาะ ห้าหกวิ่ง ห้าหกกลม ห้าหนึ่งร่อง ศูนย์ห้าร่อง คู่วิ่งเด่นห้าร่องหก กุ้มไล่ ศูนย์เก้า สอง สี่สาม ศูนย์ สาม ห้า สี่ห้า ไล่ ไล่ แคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอไปเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันพี่น้อง เราประตูชัยวันที่หนึ่งพฤษเอ้ยเขียนผิดอีกแล้วพี่น้องมีย่อมันไปเขียนพ่อข้อเนาะพี่น้องเนาะมีโอ้ย ขออภัยขออภัย มิย่อ เขียนผิด เดียนพี่น้อง มิย่อ สอง ห้าหกแปด มิเขียนมิกันหลง สองห้าหกแปด รอบประตูใส่จับคู่ ห้าหก ห้าหนึ่งวิ่งหาหนึ่งกลมหาหนึ่ง ร่อง ห้าหกคู่วิ่งเด่นหาร่องหนึ่ง ล่าสันติภาพ สองสาม ห้าสี่ แปดสามวิ่ง ห้าสี่กลมห้าสี่ร่องสองสามร่องแปดสามคู่วิ่ง เด่นสี่ร่องห้า ประชาชนเล่า สี่ห้าห้าสาม ห้าหกวิ่ง วิ่ง ห้าสามกลมห้าสามร่อง สี่ห้าร่องห้าหก ลาวเอกตา หนึ่งสี่สามสี่ แปดเก้าวิ่งสามสี่กลมสามสี่ร่อง หนึ่งสี่ร่องแปดเก้าคู่วิ่งเด่นสี่ร่องสาม นี่แค่อีห้าหกห้าหนึ่งศูนย์ห้า วิ่ง ห้าหก กลมห้าหกร่องห้าหนึ่งร่องศูนย์ห้าคู่วิ่งเด่นหาร่องหก พี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคมันกันทุกคู่ทุกคนเด้อเฮงปังปังกัน เงินให้น้องท่องให้ไร บ่เก็บบ่จนกันพี่น้อง พอกันอีก วันที่สองมิถุนายนพุ่นละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี